เราจะหาเงินจากการเลี้ยงเป็ดไข่ ได้ทางไหนบ้าง ในแง่คิดแง่มุมของผมในวันนี้ ผมให้ แนวทางไว้สามทาง หนึ่ง เลี้ยงขายไข่ หนึ่งเลี้ยงขายไข่ สองเลี้ยงขายเป็นเป็ดสาว นะครับ สาม เลี้ยงเพื่อขายเป็นเป็ดเนื้อ นะครับ มาเปิดมุมมองแรกกันเลย เลี้ยงขายไข่ นะครับ หลังจากนี้ให้ท่านติดตามผมไว้เลย ติดตามวิดีโอผมไว้ ผมจะหาตลาดให้ท่านเอง หลายคน ไม่กล้าลงทุน กลัวซื้อไป ไม่รู้จะขายไข่ที่ไหน หลังจากนี้ผมจะออกไปสำรวจ อย่างทุกจังหวัดของประเทศไทย แล้วลงเบอร์ยี่ปัวรับซื้อไข่ไว้เลย ลงเบอร์ไว้ในวิดีโอ ไปนครปฐม ไปหาเจ๊เล็กรับซื้อไข่ ไปนครนายก ไปหา เฮียแบนรับซื้อไข่เป็ด นะครับ ไปหนองคาย ไปดูที่ปศุสัตว์ ไปหาข้อมูลนะครับ หลังจากนั้น ทำกำไรจากการขายเป็ดสาว การขายเป็ดสาวนี่ ท่านก็ต้องติดต่อซื้อจากผมนั่นเอง นะครับ ข้อสาม ทำกำไรจากการ ขายเป็นเป็ดเนื้อ แน่นอน หลังจากที่เป็ดปลดระวางแล้ว เมื่ออายุประมาณสามปีเป็ดก็จะปลดระวาง ท่านก็จะต้องโละเป็ดฝูงนั้นที่ท่านเลี้ยงเพราะมันให้ไข่น้อยแล้ว โละออกเลย ขายเป็นเป็ดเนื้อ แน่นอน ท่านก็ไม่รู้จะขายที่ไหนเหมือนกัน แต่วันนี้ผมจะมา เปิดมุมมองให้ กับท่านที่สนใจนั่นก็คือ เป็ดที่ครบอายุแล้ว ก็ต้องขายโรงเชือด แน่นอนโรงเชือดก็ต้องไปลงทะเบียนไว้กับกรมปศุสัตว์ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมก็จะ ไปเช็คให้ว่าจังหวัดไหนมีโรงเชือดแล้วรับซื้อราคาเท่าไหร่มีการผันแปรอย่างไร ก็ให้ท่านติดตามวิดีโอผมไว้เหมือนกันนะครับ คราวนี้แหละสนุกแหละงานนี้นะครับ ผมก็จะได้มีงานทำบ้าง หนึ่ง ขายไข่ สอง ขายเป็ดสาว สาม ขายโรงเชือดนะครับ สามทางดังนี้นะครับ เมื่อปีกลายก่อนหน้านี้ กำลังซื้อจากเขมร มาเที่ยวหาเป็ดย่านนครปฐมย่านสุพรรณบุรี เป็นหมื่นหมื่นตัวเป็นแสนแสนตัวเลย จะนำเข้า จากไทยไปเขมร แล้วเข้าไปเวียดนาม เถ้าแก่ใหญ่จากเวียดนามส่งตรงไปจีนอีกที ฟังแล้วมันดูน่าสนุกสิ้นดีเลย โอเคอะ สำหรับผม เป็ด เป็นสัตว์ที่ทนมาก เคลื่อนย้ายจากแม่สายถึงโกลกผมมั่นใจว่า เป็ดยังเหลือรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรอีกแล้ว ที่จะมาสู้การค้าเป็ด นะครับ เพราะในการขนส่ง การที่สินค้าไม่มีความเสียหายนั้นเป็นยอดสินค้า นะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่มีชีวิตแล้ว คู่แข่งก็น้อยค่อนข้างน้อยนะครับ ท่านใดที่ต้องการเคลื่อนย้ายนะครับติดต่อผม นะครับ ผมช่วยเหลือ support ตรงนี้ได้นะครับ วันนี้คุยเฟื่องเรื่องเป็ดไข่ ก็ต้องลาไปก่อนครับ